สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าที่แสนจะมืดครึ้มและอึมครึมนะคะ วันนี้อากาศก็อยู่ที่ 5 องศานะคะ ยังคิดว่า ก็ส่วนมากคนก็จะบอกว่าอากาศดีเนาะ มันก็ดีนะคะ อากาศดีแต่ว่ามันออกเชิงหนาวนิดๆนะคะ ก็ไม่เข้าใจนะคะ อย่างเมื่อวาน ขนาดอยู่ภายในโรงเรียนนะคะยังรู้สึกหนาวแล้วพอโรงเรียนเลิก ออกมาข้างนอกคอยรถเมล์นะคะหนาวไม่หยุดเลยนะคะ วันนี้ยิ่งตอนบ่ายจะมีฝนตกอีกด้วยนะคะนี่ก็ไม่รู้ว่าจะหนาวแบบไหนนะคะ หนาวแบบฝนฝนหรือว่าแบบหนาวแบบธรรมชาติ แต่เอ็งคิดว่าต้องหนาวแบบฝนแน่เลยค่ะ เออดูนะคะ บรรยากาศอย่างนี้เหมาะกับการนอนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วเราก็ไปด้านนี้ดีกว่านะคะ ด้านทางลัดที่เราชอบไปกันประจำดีกว่า ว่าไปตอนนี้ก็เริ่มชอบบรรยากาศอย่างนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ากึ่งจะมืดกึ่งจะ เหมือนช่วงเวลาโพล้เพล้บ้านเรานะคะ หรือว่าแบบช่วง รุ่งสางบ้านเรานะคะ คือยังชอบนะคะ มองข้างนอกก็โอเคแต่พอมองในกล้องมันให้ความแตกต่างกันมากเลยนะคะ ในกล้องก็ออกจะสวยงามยังไงบอกไม่ถูกนะคะ แต่ถ้ามองตามความเป็นจริงก็ ท้องฟ้าก็ เหมือนเป็นฟ้าเป็นน้ำๆนะคะเพราะนี่จะตกแบบหนักเลยนะคะฝน แต่ตอนนี้มันก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าไฟเขา มีทุกที่เลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าในป่าถนน ก็ยังมีไฟนะคะ จะบอกว่าป่าไหมก็ไม่ป่านะคะเส้นทางนี้ใช่ไหมคะที่เห็นเดินขึ้นไปข้างบนตรงแยกนี้ เดินขึ้นไปก็ทะลุไป ถึงบ้านคนที่อยู่อาศัยเลยนะคะ ก็ถึงมีไฟตลอดสองข้างทางเลยค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ โรงเรียนอนุบาล เมื่อวันนี้ก็เปิดไฟหมดค่ะส่วนมากช่วงนี้ ค่าไฟจะต้องแพงขึ้นแบบ เท่าตัวแหละค่ะหน้าหนาวเนี่ยเพราะว่าแค่บ่ายสองมาบ้านยังก็ต้องเริ่มเปิดไฟแล้วล่ะค่ะบางที ยังเขาพยายาม save สุดๆนะคะ แต่มันก็ได้แค่นั้นแหละค่ะบางทีคือบ่าย3 โมงก็เปิดไฟแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะคะยังลงมาก่อนเพื่อนค่ะเพราะเพื่อนไปเข้าน้ำอยู่นะคะ แล้วมองไปนะคะรถมาแล้วค่ะ มันคืออะไรคะ ครูอุตส่าห์ปล่อยเร็วกว่าเวลาด้วยนะคะ ยังไม่ทันรถนะคะนี่ไปแล้วค่ะคอยอีกนานแน่เลย ตอนนี้ฝนก็นี่นะคะกำลังตกพรำๆนะคะ สายฝนบางๆ ทำ music อยู่แล้วค่ะเอี้ยงวันนี้นี่ ค่ะ แล้วตอนนี้เอี้ยงก็ทำลูกชิ้นนะคะ อันที่เห็นคืออาจจะแบบไม่สวยไม่งามเหมือนลูกชิ้นที่เราซื้อจากตลาดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำลูกชิ้นกินกับมันฝรั่งบดที่เป็นครีมๆนะคะ เปลี่ยนจากไส้กรอกมาเป็นลูกชิ้นนะคะ แต่ลูกชิ้นตัวนี้เห็นอย่างนี้นะคะ ก็อร่อยนะคะ เพราะว่าเอี้ยงทำตามสูตรที่เขาให้มานะคะ ออกเค็มๆนิดนึง แล้วก็ได้กลิ่นของเกลืออโรมาอะไรด้วยนะคะ อันนี้คือก็หอมละค่ะ เดี๋ยวยังคอยให้เตาตัดก่อนนะคะยังจะเอาเข้าไปในเตาอบ ใช้เวลา 20 นาทีนะคะ ใช้ไฟที่ 200 องศานะคะ แล้วค่อยไป อะไรนะคะ ทำมันบดนะคะ แล้วมันบดเอี้ยงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ เอี้ยงปิดไฟแล้ว แต่ว่าเตาอบมันยังร้อนอยู่ เอี้ยงก็เลยคิดว่าเตาอบน่าจะช่วยให้สุกยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้ววันนี้ก็ยังจะมีต้มไก่ด้วยนะคะ ของเมื่อวานนะคะ ยังอุ่นแล้วล่ะค่ะ ก็กินด้วยกันนะคะกับมันบดแล้วก็ลูกชิ้นอร่อยนะคะ ค่ะแล้วก็มาที่ตลาดแล้วนะคะ มาซื้อกับข้าวนั่นแหละค่ะ ก็มาอยู่ที่แผงผักผลไม้นี่แหละค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเขาจะจัดเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าข้างหน้าเขากำลังมีลูกโป่งเป็นโค้งๆอะไรเหมือนบ้านเราอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเอ็งจะถ่ายให้ตอนเอ็งออกไปนะคะ เพราะตอนนี้ก็มาแล้วไม่ได้ถ่ายนะคะ แกก็กำลังเดินดูอยู่ค่ะว่ามีอะไรที่แบบอันนี้มั่งพอเขาจัดอย่างนี้ก็น่านะคะโอ้โหฟักทอง ไปบวชฟักทองก็น่าจะ ใช่ค่ะฟักทองลดราคาแล้วจะซื้อไปทำไมคะแข็งก็แข็งนะคะเอี้ยงจะบอกให้เอี้ยงเคยซื้อไปแล้ว เสียดายเงินค่ะ กินก็ไม่ได้เอี้ยงได้ทิ้งไปเลยนะคะนี่ฟักทองของที่นี่นี่สู้บ้านเราไม่ได้ค่ะ เดินมาถึงมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศลูกกลมๆลูกนี้ ก็ยังแพงอยู่นะคะ กล่องหนึ่ง500 กรัม ก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะพอมาถึงไอ้นี่ยิ่งแบบ คนละพันมั้งคะก็จะแพงขึ้นไปอีกนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็แพงขึ้นไปอีกค่ะ แต่ละอย่างแพงแตกต่างกันไปนะคะ เอ๊ะมาดูอันนี้ดีกว่านะคะไอ้นี่ลูกเกรปฟรุตนะคะที่บอกให้ฟังโอ้โหไอ้นี่ไงคะเห็ดของที่นี่ไม่รู้ว่าเขาว่าเห็ดอะไรนะคะ เคยซื้อไปใส่ต้มยำอยู่ค่ะ ก็อร่อยนะคะ แล้วนี่แหละค่ะเขาจะมีลูกเล็กด้วยนะคะ ใส่ต้มยำนะคะ แต่ก่อนยังซื้อผักเพื่อนที่เขาลดราคานะคะ อันนี้อะไรเอ่ยลูกใหญ่ๆป้าลืนนะแน่เลยนะคะ ลูกแพรคิดว่าอันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ก็กีวีกีวีกีวีนะคะ อุ้ยเห็ดเขาแบบเขาฝานหั่นเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เชื่อไหมคะ เห็ดที่ฝานแล้วราคานี้ เห็ดที่ยังไม่ฝานอยู่ราคานี้ <laughs> แล้วก็ข้างหลังนี่เขาที่เขาปิดก่อสร้างไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาเปิดเป็นนี่นะคะ เป็นร้านแบบขายพวกเนื้อที่แบบว่า ไม่ใช่ได้สำเร็จรูปแบบอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็นเนื้อสดๆที่แบบชั่งเป็นกิโลขายเหมือนบ้านเราเลยล่ะค่ะ ก็มีนะคะอย่างนี้แต่ว่าอาจจะแพงกว่านั้นอีกน้อยนึงนะคะเพราะเป็นของในห้าง แต่ถ้าไปเกาปะฮาหรือตรงที่ยังไปเดินบ่อยๆที่ฮากาเนมีนะคะ จะถูกอยู่นิดนึงนะคะ จะมีพวกตับสดแต่ว่ายังไม่เคยเจอหนังหมูนะคะยังเลยอยากกินอยากกินค่ะหนังหมู ก็จะแต่อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าตามห้าง แล้วก็อย่างนี้ก็โอเคนะคะ กระดูกอ่อน เราไปกันต่อดีกว่าค่ะ นี่นะคะเอ็มจะพามาดูลาซานญ่าโบโลเนสที่สวยงามนะคะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ที่เอี้ยงทำกินที่บ้าน มันก็ไม่ได้สวยงามหรอกนะคะ อันนี้เป็น ไก่กับอะไรไม่รู้ค่ะยังอ่านได้แต่ว่าก้านันนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามากกว่านั้นคืออะไรนะคะ เราก็ไปกันดีกว่านะคะ อาหารอย่างนี้ก็มีอุ้ยเห็นไหมคะสปริงโรลก็มาอีกแล้วแสดงว่า คนที่ชอบกินสปริงโรลนะคะ ว่าไป ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แผนกผักแช่แข็งนี่ค่ะ อันนี้เป็นผัก ทุกอย่างเลยนะคะ ที่หั่นมีแบบทุกแบบนะคะ อันนี้เป็นออกแนวไหนเอ่ยยังก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นวอล์กอ้อ อันนี้เป็นแบบของบ้านเรานะคะ นี่ไงคะ บ้านเราเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จะมีข้าวโพดอ่อนนะคะ เป็นหลักเลยนะคะก็เป็นบางกอก เป็นวอล์กบางกอกนะคะ อันนี้เป็นของเวียดนาม ก็ดีนะคะ แต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยนะคะ ส่วนประกอบ อันนี้เป็นของ อะไรเอ่ย เซี่ยงไฮ้ ใช่ค่ะ เป็นเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้นะคะ อันนี้เป็นวอล์กคลาสสิก แต่ว่าเรียกว่าสู้ของไทยเราไม่ได้นะคะ เพราะไทยเรามันผสมผสานหลายอย่างนะคะ ว่าไปนะคะ ค่ะ สุดท้ายก็มาจบอยู่ที่ไอศครีมนะคะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่ชั้นบน ลงมาเลยเป็นไอศครีมมีทุกแบบเลยนะคะ เป็นช็อกโกแลตวานิลาอะไรมีหมดเลยนะคะจนถึงชั้นล่างนะคะ ถัดมาอีกก็เป็นไอศครีมเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าคนละบริษัทนะคะ อุ้ยอันนี้น่าอร่อยนะคะ โอ้ย แพงแต่ก็อร่อยนะคะ ไอ้ที่เป็นไอศครีมเป็นตัวสีเหลืองๆนี้ไอ้สีเหลืองๆนี้หายากนะคะ อยู่ที่ฟินแลนด์ต้องเป็นภาคเหนือมั้งคะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่าค่ะ นี่ไงคะที่บอกว่าลูกโป่งนะคะ ก็จะเหมือนบ้านเราเลยไหมคะ น่ารักน่ารักนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะนี่